คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP งวดประจำวันที่ 9 นะคะ เดือนกรกฎาคมปี 64 นะคะเพื่อนๆ สูตรเลขเด่น 3 นอยและสูตรเม็ดเดียวนะคะต้องรวมไว้ในคลิปเดียวกันเนาะเพื่อนๆคะก่อนอื่นเรามาดูผล ของแนวทางนะคะหวยฮานอย สูตรเลขเด่น 3 นอยกันก่อนนะคะ สูตรเลขเด่น 3 นอย มาดูนะคะรอบพิเศษเนาะฮานอยออกนะคะ068 แล้วก็66นะคะเพื่อนๆอันนี้หลุดนะคะไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะต้องให้เด่นที่3นะคะไม่เข้าเนาะรอบปกตินะคะเพื่อนๆ3 4 6แล้วก็44นะคะอันนี้ก็หลุดนะคะ เนาะมาดูกันต่อที่รอบ VIP ค่ะ รอบ VIP 059นะคะเพื่อนๆแล้วก็89นะคะ59เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆส่วน89นะคะท่านไหนที่ รูดเลข8เนาะก็จะเข้า89นะคะเพื่อนเนาะตัวเจาะนะคะไม่มีเนาะเด่น8รูด8เข้า89นะคะ มาต่อนะคะของวันที่9นะคะเพื่อน พิเศษเนาะ เด่นนะคะเพื่อนๆ เด่นเลข3นะคะเพื่อนๆรอง เลข2นะคะ เลข3นะคะเพื่อนๆมี30 31นะคะ35แล้วก็39นะคะ ส่วนเลข2นะคะมี21 24นะคะ27เนาะแล้วก็28นะคะ เด่นเลข3นะคะเพื่อนรูดเลข3เนาะ มาต่อที่รอบปกตินะคะเพื่อนรอบปกติ เด่นเลข4นะคะ รองจะเป็นเลข7เนาะ เลข4นะคะมี40นะคะ41 48 นะคะ แล้วก็ 49 เนาะ เลข 7 นะคะเพื่อนๆมี 70 72 76 นะคะ แล้วก็ 79 นะคะ รอบปกติเด่นเลข 4 รูดเลข 4 นะคะ มาดูรอบ VIP ค่ะ เด่นเลข 9 นะคะ รองเลข 1 นะคะเพื่อนๆ เลข 9 มี 90 นะคะ 91 92 94 นะคะ ส่วนเลข 1 นะคะ มี 10 11 15 แล้วก็ 18 นะคะเพื่อน เด่นเลข 9 รูดเลข 9 นะคะสำหรับรอบพิเศษเนาะ เพื่อนๆคะ มาต่อกันที่สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเรามาดูผลกันก่อนเนาะ พิเศษนะคะ 0 6 8 แล้วก็ 66 อันนี้หลุดนะคะ รอบปกติ 3 4 6 แล้วก็ 4 4 นะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่วิ่งรูดเลข 4 เนาะต้องให้เลข 4 นะคะ ก็เข้า 46 และ 44 เนาะ มาต่อนะคะรอบ VIP 0 5 9 แล้วก็ 89 อันนี้หลุดนะคะ เราเข้ารอบปกติ 46 และ 44 นะคะเพื่อนๆ มาต่อนะคะของวันที่ 9 เดือนกรกฎานะคะเพื่อนๆ สูตรเม็ดเดียวค่ะ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะ เป็นเลข 3 นะคะเพื่อนๆ มี 30 31 32 33 นะคะ 34 35 36 37 นะคะ 38 และ 39 นะคะเพื่อนๆต้องจะเน้นให้นะคะสำหรับเลข 3 เนาะ 3003 นะคะ 3223 3443 นะคะ และ 3993 เนาะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ถ้าชอบแนวทางที่ต้อมให้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย